แล้วผมเดโชชัย ราชานนท์ครับ
ไฟต์นี้ซ้อมมากี่วัน
เกือบเดือนครับ
ซ้อมอยู่ที่ค่าย
ราชานนท์ครับ
มีใครเป็นคู่เป้าซ้อมเรามั่ง
มีพี่ๆในค่ายครับ
ตอนนี้เราอายุ
18ครับ
สูงเท่าไหร่ครับ
170
น้ำหนักปล่อยๆเราตอนนี้
54ครับ
มวยสไตล์อะไรครับ
ฝีมือครับ
วันนี้เราต้องมาเจอกับเสือฝั่งซ้าย เคยต่อยกันไหม
เคยครับ
อ๋อเคยต่อยกันแล้วเหรอเป็นไงบ้าง
ครับ ชนะครับ
เคยชนะเขามาด้วย นานยัง
นานครับ
ชนะเขาแบบไหนขาดเลยเหลือเบียดกัน
น้องครับ
แล้ววันนั้นเวทเท่าไหร่ที่ต่อยกัน
ต่อยพัทยา
อ๋อที่
ปล่อยครับ
อ๋อปล่อยต่อยอะแต่วันนี้มาเจอที่อ้อมน้อยนะวันนี้ต่อยเวท113
ครับ ครับ
ที่วันนี้ย้ำชัยชนะได้ไหม
นะครับ
เขามวยสไตล์
เดินครับเข่าครับ
แล้วล่าสุดต่อยใครไป
ยกเพชรครับ
ที่
ที่นี่ครับ
วันนั้นเป็นไง
แพ้ครับ
อ๋อแพ้ไปคะแนนเหรอเวทเท่าไหร่
111ครับ
111วันนี้113นะเมื่อกี้สอบหนักเราเป็นไงบ้าง
เกินจุดสี่ครับ
74เดี๋ยวยืดเส้นยืดสายนะ
ครับ
วันนี้พร้อมมาเอาชนะคืนแล้วก็ย้ำชัยชนะด้วย
ครับ
คุมมากี่กิโลไฟต์นี้
3 โลครับ
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมด
50 กว่าครับ
คนจังหวัด
กาฬสินธุ์ครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
ฝากพี่น้องชาวกาฬสินธุ์ครับเป็นกำลังใจให้ผมเที่ยงนี้ครับ
เต็มที่นะ ขอโชคดีขอบคุณมากครับ